อโยสวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับเกม Caishen Wins อีกแล้วในค่าย PG Slot นะ วันนี้เรามาซื้อฟีเจอร์กันดีกว่า ทุนที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด มาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าเกม caishen นะเข้าดีมาก เอ้ย ไอ้ยะไปกันต่อเลยตอนนี้นะคะ caishen เข้าดีมากและเราจะเล่นเดิมพันพนันค่ะ เพื่อที่จะได้ตัวคูณสูงสุดคูณ ยี่สิบ นะคะ ดูกันค่ะ รอดหรือร่วงไอ้ยะไปกันต่อค่ะ ได้อีกไหมถึงคูณ ยี่สิบไหมเอ่ย ตอนนี้ได้มาคูณ สิบสี่ แล้ว จึ๊บ มาคูณ สิบหก รอดไหมคะทุกคนค่ะ คิดว่ารอดไหมเอ่ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ มา คูณ สิบแปด ค่ะ มาอีกไหม มาอีกไหมยะ คูณ ยี่สิบ วิเลิศอะ โอ้ยเลิศนะ เกมนี้บอกเลยว่ารอดจริงๆ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ caishen เนี่ย ไปค่ะ ไปค่ะ ไปไปไป มาค่ะ ตัวคูณ ยี่สิบ เรามาดูกันว่าเราจะฟาดไปที่เท่าไหร่ เรามั่นใจแน่นอนเกม caishen คือเขาแบบ อาจจะแบบ อาจจะเฟลสักตาหนึ่ง <laughs> สองตาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันอยู่ที่การเดินเงินของแต่ละคน เกมสล็อตนี่ก็ไม่ต่างกันนะคะ ถ้าเกมไหนสามารถซื้อฟรีสปินได้มาได้รางวัล แปดร้อยแปดสิบแปด โอ้ยนี่คือกำไรมาแล้วนะ ครึ่งนึงอะ เกม caishen Wins นะที่เขาซื้อฟีเจอร์เกมได้อะการเดินเงินอะมันจะคล้ายๆกันกับโอ้ยใหม่ละคล้ายๆกันกับอ่าอะไรวะ บาคาร่าเออถ้าเราเดินเงินเป็นในการซื้อฟรีสปินเป็นนะ บอกเลยว่ากำไรล้วนๆค่ะ ทุกคนค่ะ เล่นได้นะ ควรหยุดนะ แต่แบบเราตั้งเป้าไว้อะสมมุติเราทุนเรามาวันนี้เจ็ดร้อยเราอาจจะตั้งเป้าไว้สักอ่ะเนี่ยฉันได้ สองพันห้าร้อย แล้วฉันอาจจะพออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า เราเล่นครั้งต่อไปแล้วถ้าเราไม่ได้ล่ะอ่ะมันต้องรู้จักการเดินเงินค่ะ แบบนี้นะ ปรับลงมาที่ สี่ บาทนะคะ โอ้โหสวยงาม น่าจะซื้อฟีเจอร์นะตะกี้ เดี๋ยวเรามาซื้อฟีเจอร์กันดีกว่านะคะ อาจจะแบบ เดินเงินของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันนะ อาจจะงงอ่ะบางคนเฮ้ยมันมันเดินเงินได้เหรอ มันซื้อฟรีสปินค่ะทุกคนขามันเดินเงินได้เหมือนเป็นการเดิมพันรางวัลชนะ คิดซะว่ามันเป็นบาคาร่าไปค่ะกด รอบนี้นะคะ เราจะหมุนฟรีให้ได้ถึง ยี่สิบ ครั้งและตัวคูณ ยี่สิบ มาเป็นกำลังใจเอาใจช่วยมะนาวด้วยนะ อ่าและถ้าใครนะมะนาวบอกเลยว่า ถ้าใครอยากให้มะนาวเล่นให้นะคะ คุณมีทุนเท่าไหร่ทุนหนึ่งร้อยพี่มะนาวเล่นให้หน่อยผมขอสี่ร้อยก็พอคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามแคปภาพหน้าจอทั้งหมดเลยนะ ที่คุณทำตามที่มะนาวบอกนะคะ ส่งมาที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวมะนาวเล่นให้นะ ทุนร้อยขอสักสี่ร้อยอุ้ยสบายมากค่ะที่รักขาขอแค่นี้มะนาวจัดให้ค่ะ แต่ถ้าพี่มะนาวหนูมีทุนห้าร้อยเล่นให้หนูหน่อยสัก พันห้าอ่ะโอเคได้ แต่ถ้าใครทุนหนักทุนหนา คอมเมนต์มาเลยนะคะ ทุนห้าพันอยากได้สัก มะนาวเล่นได้ น่าจะเล่นได้สักประมาณสองหมื่นสามหมื่นอ่ะ อืม ได้อยู่นะสองสามหมื่น พี่มะนาวผมมีทุนห้าพันเล่นให้หน่อยสองหมื่นว้ายเลิศค่ะทักมาเลยมะนาวพร้อมค่ะพร้อมอยากเล่นให้ค่ะสำหรับใครทุนหนักและทุนหนานะ เยะไปต่อ คิดว่ารอดไหมคะทุกคนมะนาวคิดว่ารอดนะตอนนี้เราน่าจะได้คูณยี่สิบทั้งสองอันเดี๋ยวมาดูนะถ้ามันคูณแบบหมุนฟรียี่สิบเราก็ตัวคูณยี่สิบอ่ะ มันจะได้เยอะไหม อ่ะ มันจะได้เยอะเหมือนตัวที่แบบ เราได้แค่หมุนฟรีแปดครั้งคูณยี่สิบเท่าไหมนะ มา แหมเสียดายนะหน้าคิวน่าจะเข้าช่องสามนะคะอย่าลืมนะคะใครที่อยากให้มะนาวเล่นให้นะมะนาวจะใช้โปรแกรมสแกนสล็อตทุกครั้งนะคะแล้วก็ใครที่อยากได้โปรแกรมสแกนสล็อตสามารถดูกติกาที่ใต้คลิปได้เลยอย่าลืมเด็ดขาดข้อสำคัญเลยใครอยากได้พิมพ์มาที่ใต้คลิปค่ะว่าขอสูตรสล็อตแล้วก็กดติดตามนะกดไลค์คลิปนี้แคปภาพหน้าจอค่ะส่งมาหามะนาวเท่านั้นห้ามทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้เด็ดขาดค่ะ ไปเลย ใครมีทุนเท่าไหร่นะแจ้งมาเลยนะที่รักขาพี่มะนาวผมมีหนึ่งร้อยเล่นให้ผมหน่อยสักสี่ร้อยก็พออู้สบายมากค่ะทุกคน เล่นให้แค่สี่ร้อย <laughs> ใครอยากได้แบบนี้นะเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ แล้วก็พี่มะนาวเดี๋ยวแจกโปรแกรมให้ฟรีสำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะที่รักคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาเลยใครที่อยากได้โปรแกรมนะคะแล้วก็กดติดตามช่องไว้ครั้งหน้ามะนาวมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวจะมาบอกนะ อ่าไปกันต่อค่ะวิเลิศอยู่นะได้มา สองพันแปดร้อย แล้ว ใครมีเทคนิคอะไรนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปบอกมะนาวได้ก็ดีนะหรือว่าจะทักเข้ามาอ่าแนะนำมะนาวได้นะคะติชมได้นะ ไปกันต่อหรือไปกันต่ออุ้ย มันก็พอได้อยู่นะคะแต่ หรือก็ได้เยอะอยู่นะถ้าเมื่อเทียบกันว่าเราเราคูณไปสักอ่ะตอนนี้เราเบ็ดสี่บาทใช่ไหมคะก่อนหน้านี้คือเราเบ็ดศูนย์ใช่ไหมตอนนี้มาเบ็ดสี่บาทถ้าเราคิดว่าก่อนหน้านี้ เอ้ยไม่ใช่เราใช้เบ็ดก่อนหน้านี้แล้วคูณกันกับยอดตรงเนี้ยก็ถือว่าได้เยอะนะ ได้ไหม โอเค ได้เท่านี้ก็พอแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนมะนาวฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะที่รักทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย